สวัสดีสาวกเกม Clash of Clans ทุกท่านนะครับพบกับผมแก้วกล้าเป็นอย่างไรกันบ้างครับอัปเดตใหม่มาแล้วชมชอบหรือไม่คอมเมนต์กันได้เลยผู้ชมท่านใดที่มีปัญหานะครับเกมเข้าไม่ได้หรือว่าในเกมมีบั๊กครับยังไงก็รอทีมงานแก้ไขหน่อยเนาะทีมงานกำลังเร่งแก้ไขนะครับก็น่าจะมีปล่อยตัวอัปเดตเพิ่มเติมให้เราได้อัปเดตกันยังไงก็อดใจรอกันนิดนึงวันนี้แก้วจะพาผู้ชมครับมาชมการเล่นฐานตัวใหม่บ้านสิบสามของแก้วนะครับก็ได้ปลดล็อกแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นบอลลูนจรวดครับแล้วก็ทางฝั่งของ นักขี่มังกรนั่นเอง ทันที่ใช้นะครับจะเป็นเซตนี้เลยบอกตรงๆเลยนะครับว่าสูตรนี้ยังไม่เคยตีเลยแต่ก็น่าลองเนาะเดี๋ยวจะลองเอาไปปล้นกันนะครับก็สูตรที่ใช้นะครับเป็นการใช้บอลลูนจรวดแปดตัวและใช้นักขี่มังกรห้าตัวรวมทั้งนะครับสูตรนี้เป็นสูตรที่ค่อนข้างประหยัดนะครับก็จะใช้น้ำยาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นสามพันสี่สิบ หน่วยนะครับก็ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะก็น่าลองครับเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันแก้วบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าแก้วมีถ้วยไม่เยอะมีถ้วยอยู่ประมาณ สองพันสองร้อย ครับก็น่าจะเจอบ้านที่ไม่ยากเท่าไหร่นั่นเอง เดี๋ยวเราไปหาบ้านกันเนาะ ก็จะกดหาบ้านที่รวยๆนะครับไม่สนนะครับว่าจะโหดจะอะไรยังไงนะครับเราขอรวยไว้ก่อน เป้าหมายของเราคือเท่าไหร่ดี อ่ะบ้านนี้แล้วกันเนาะก็จะมีอยู่ที่ เจ็ดแสน เจ็ดแสน ครับแล้วก็น้ำดำอีก สี่พัน เดี๋ยวเรามาโจมตีกันครับซึ่งแก้วคิดสูตรนี้มาครับแก้วไม่รู้เหมือนกันครับว่าจะเข้ายังไงแต่การที่แก้วเข้าครับแก้วคิดว่าแก้วจะเล่นคล้ายๆกับสูตร ลาวาลูนครับก็คือเข้าโจมตีควีนโจมตีบ้านพังลงไปก่อนก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ เดี๋ยวเราจะเข้ากันครับขอปล่อยเบบี้ไปด้านซ้ายปล่อยควีนลงไปด้านล่างครับปล่อยบอลลูนลงไปปล่อยนางฟ้าลงไปเลยแล้วก็ใช้ระเบิดครับเปิดกำแพงเข้าไป หมดเลยนะครับก็จะเปิดกำแพงเข้าไป แล้วก็ใช้ยาบ้าลงไปหนึ่งขวดเลยทันไหมทันครับยังไม่เสีย skill queen เราก็จะเข้าไปด้านในนะครับเข้าไปด้านในอาจจะได้ป้อมอินทรีนะครับไม่ใช่ป้อมไม่ใช่สิก็จะเป็นป้อมเครื่องยิงหินครับแล้วก็บ้านป้อม Inferno ครับที่อยู่ด้านในมาดูกันว่าจะไปตามที่เราต้องการหรือไม่โอเคมาด้านขวานะครับถือว่าแจ่มเลยแก้วขอทำการใช้ยาบ้านครับลงไปตรงนี้เลย ก็จะปล่อยลงไปนะครับที่ควีนเลยเดี๋ยวนางฟ้าจะเข้ามานะครับแล้วก็ทำการเยียวยาได้แรงขึ้น โอเคขึ้นไปด้านบนอาจจะต้องทำการใช้ยาบ้านลงไปหนึ่งขวดครับแต่แก้วคิดว่าแก้วทำการใช้น้ำยาล่องหนลงไปดีกว่าเนาะ ก็ปล่อยล่องหนลงไปที่ควีนครับนี่ เห็นเขาใช้กันครับมันใช้ได้ดีก็เลยหยิบเอามาใช้บ้างครับโอเคควีนขึ้นไปด้านบนครับจะทำการใช้ skill หายตัวเลยแทงแค่ออกมาครับเป็นหมูป่าปล่อยยาพิษลงไป แช่แข็งไปหนึ่งทีนะครับไม่เช่นนั้นควีนอาจจะตายลงไปได้ เราทำการเข้าเลยนะครับปล่อย ศิลานครับลงไปด้านล่าง แล้วก็ทำการใช้บอลลูนจรวดลงไปสอง สองครับปล่อยนี่เลยทางฝั่งของนักขี่มังกรลงไปสามตัว แล้วก็จะรอให้ไปด้านขวากันต่อครับปล่อยปูเดนลงไปใช้บ้าไปหนึ่งคนเลย จากนั้นก็ปล่อยบอลลูนจรวดไปด้านขวาครับสอง สองนักขี่มังกรลงไป แล้วก็ใช้ยาบ้าลงไปอีกหนึ่งคนเลย โอเคครับทางเราเข้าไปกัน แกวคิดว่าจังหวะนี้เราทำการแช่แข็งไปที่อะไรดี แช่ไปที่ป้อมอินซีแล้วก็แช่ไปที่ป้อมพูนั่นเอง ใช้ skill อีทโทนได้ไหม รอให้น้ำยาแช่แข็งหมดฤทธิ์ก่อนเนาะ แล้วก็ปล่อย skill อีทโทนลงไปเลย จากนั้นก็ปล่อยเจนะครับลงไปด้านซ้าย ใช้ skill ชิ่งนับชิ่งเข้าไป เพื่อที่จะโดนป้อมพุ แต่ป้อมพุไม่พังครับ เพราะเจเลเวลอ่อนเกินไป เราปล่อยยาแช่ครับไปด้านซ้ายมือเลย ใช้ minion ลงไปด้านล่างครับ ก่อนที่เวลาจะหมดซะก่อน โอเคครับ ดูเหมือนว่า <laughs> นักขี่มังกรของเราครับจะซี่แงแก้ไปกันหมดแล้วนะครับ โอ้ เริ่มต้นดีนะครับ แต่ทำไปทำมาครับ ตายเกลี้ยงเลย เจอป้อมอินโฟเส้นเดียวครับ อาจจะไม่เหมาะกับการใช้นักขี่มังกรเนาะ เพราะว่ามันจะถูกดูดเลือดได้ไวมากๆเลย คงต้องหาบ้านที่เป็นป้อมอินโฟห้าเส้นนะครับ ถึงจะเหมาะมากกว่า แต่คิงของเราก็ยังไม่ตายนะครับ แต่เข้าไปก็จะเจอกับป้อมอินโฟเส้นเดียว อาจจะไม่ดีไม่ดี ยังไงก็รอดูต่อไปนะครับนี่ราชัน นักรบนะครับ ใช่ไหมราชันนักรบนะครับ ก็จะเคลื่อนที่ไป ตอนนี้แก้วรอ skin พงไพของคิงนะครับ ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไง ชมมีไอเดียจริงๆหรือไม่นะครับ ก็สามารถที่จะบอกมาได้นะครับ อยากให้ ราชันพงไพเนี่ยเป็น skin ยังไงนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้เลย เรียบร้อยนะครับ จบไปที่สองดาว เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ เราได้ทรัพยากรครับเป็นทองคำ สี่แสนเก้าหมื่น เหรียญครับ แล้วก็น้ำม่วง หกแสนสี่หมื่น หยดครับ รวมทั้งน้ำดำ สองพันแปดร้อยหกสิบห้า หยดนั่นเองเดี๋ยวเราครับไปชมตาที่สองกันต่อเลย มาชมมาที่สองกันต่อนะครับ เจอบ้านหลังนี้ตาลุกวาวเลยนะครับ อดไม่ได้เลยที่จะโจมตีนะครับ ก็เป็นบ้าน สิบสาม นะครับ ที่คิดว่าน่าจะไม่ยากครับ น่าจะไม่ยากเนี่ยจะได้สามดาวไหม เดี๋ยวเราครับมาดูกัน บ้านก็อัปเกรดด้วยเนาะ ง่ายเลยง่ายเลย ก็จะทำการใช้เจ้าเบบี้นะครับลงไปด้านขวาก่อนเลย และใช้ควีนลงไปนะครับด้านล่าง ปล่อยนางฟ้าลงไป ห้า ตัวเลย อาลืมปล่อยบอลลูนลงไปนะครับ แต่ก็น่าจะไม่มีกับดักเนาะ เราจะให้ควีนนะครับขยับไปด้านซ้าย อ้าว ไปด้านขวาเฉย อ่ะ ไปด้านขวาก็ไปด้านขวานะครับ ก็จะไม่โจมตีควีนที่อยู่ด้านซ้ายนั่นเอง เดี๋ยวเราทำการปล่อยคิงลงไปละกัน ควีนเราก็จะไปด้านขวานะครับ ใช้ระเบิดเปิดกำแพงเลย เพื่อที่จะให้ควีนเข้าไปที่ป้อมพูนครับ เราปล่อยยาบ้าลงไปหนึ่งขวดเลย ก็จะปล่อยยาบ้าลงไปนะครับ ด้านบนมีป้อมอินโฟห้าเส้น ไม่กลัวอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ทำการใช้คิงลงไปตรงนี้เลยนะครับ ปล่อยคิงลงไป มันเหล็กเลย โอเค queen เข้าไปครับนางฟ้าจะถูกโจมตีนะ ก็อาจจะต้องทำการใช้น้ำยาล่องหนลงไปหนึ่งขวดเลย ปึ๊บโอเค queen ตายลงไป จากนั้นครับเราจะเข้ายังไงดี เราอาจจะเข้าทางด้าน ด้านล่างขึ้นไปนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังวางแผนอยู่นะครับด้วยความคิดอันน้อยนิดนะครับเราเข้าด้านนี้เลยนะครับปล่อยไปที่ป้อม Inferno เลยนะครับหนึ่ง สอง สาม แล้วก็ใช้บอลลูนจรวดลงไปนะครับนักขี่มังกรลงไปหมดเลย ปล่อยปูเดนลงไปนะครับปล่อยมินเนี่ยนลงไป โอเค แล้วก็ใช้บอลลูนจรวดลงไปด้านบนสอง สาม สี่ ห้านะครับโอเคปล่อยเจ๊ลงไปด้านซ้ายนะครับแล้วก็ใช้ยาบ้าไปที่บอลลูนจรวดเลยปล่อยยาบ้าลงไปตรงกลางครับมันก็ไม่ค่อยเป็นทรงเท่าไหร่เนาะแต่ก็น่าจะได้สามดาวนะครับถือว่าคุ้มนะครับสุดนี้เอามาปล้นครับก็สามารถที่จะได้ทรัพยากรครับคุ้มค่าเลยเราแช่ไปหนึ่งที แล้วก็ใช้ยาบ้าลงไปนะครับตรงนี้เลยเจ๊เข้ามานะครับใช้ skill อีททนได้ไหมได้นะครับปล่อยลงไปเลยสวยครับสวยยาพิษก็ไม่ต้องใช้เนาะ ก็แก้วแนะนำนะครับว่าถ้าผู้ชมไม่ได้ต้องการที่จะไปท้าทายตัวเองครับว่าจะต้องเจอแต่บ้านแข็งๆครับหรือว่าอยากจะได้โบนัสเยอะๆนะครับการอยู่ถ้วยต่ำก็ดีเหมือนกันนะแก้วกดเจอบ้านรวยบ่อยๆนะครับบางทีเนี่ยกดสองสัปดาห์ก็เจอแล้วนะครับ สี่ห้าแสนโดยที่เป็นบ้านร้างครับเป็นบ้านที่ไม่ได้เล่นแล้วนะครับก็ก็ดีเลยนะครับสามารถที่จะปล้นได้แต่อาจจะไม่เหมาะกับผู้เล่นที่วันหนึ่งปล้นไม่เยอะเนาะถ้าปล้นไม่เยอะนะครับก็อยู่ถ้วยสูงๆก็ดีเหมือนกันเราจะได้โบนัสเยอะนะครับแล้วก็ได้ฝึกฝีมือนั่นเองตาที่สองครับแก้วได้ทองคำมา ห้าแสนเหรียญครับแล้วก็น้ำม่วง เจ็ดแสนหยดครับรวมทั้งน้ำดำ หกพันเก้าร้อย หยดนั่นเองเดี๋ยวเรานะครับไปชมตาที่สามตาสุดท้ายกันต่อเลย เจอบ้านนี้แล้วนะครับเรามาทำการโจมตีไม้สุดท้ายดีกว่าก็อย่างที่แก้วบอกไปนะครับว่าแก้วจะเข้าที่ queen ขอดูที่ป้อม air sweeper ก่อนครับว่าเป่าไปด้านไหนโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มเข้าด้านขวามือเนาะก็ทำการใช้ baby ลงไปด้านขวาใช้บอลลูนลงไปหนึ่งตัวเลยครับปล่อย queen ลงไปปล่อยนางฟ้าลงไปนะครับด้านขวามือแล้วก็ใช้ระเบิดลงไปเลยโอเค เราจะเปิดกำแพงได้นะครับแล้วก็ จะเข้าไปปล่อยยาบ้าลงไปหนึ่งคนเลย โอเค queen ของเราจะเข้าไปด้านซ้ายบนเนาะแล้วก็จะโจมตีเข้าไปที่ queen แล้วก็จะมาด้านล่างครับอาจจะโดนป้อม Inferno เส้นเดียวเล่นงานได้นะครับเดี๋ยวเราขอโจมตีอีกนิดนึง ก็ยังเหลือเวลาเยอะพอสมควรเนาะเหลือสักประมาณสองนาทีเนี่ยให้ลงทางฝั่งของนักขี่มังกรและก็บอลลูนจรวดได้แล้วนะครับ queen เราขึ้นที่ปลายนะครับปล่อยยาบ้าไปหนึ่งคนเลย โอเค ก็จะได้รับการเยียวยาครับแก้วขอล่องหนให้กับนางฟ้าละกัน แล้วก็จะปล่อย ยาบ้าลงไปหนึ่งขวดเลย ควีนน่าจะมาด้านขวาหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ไปด้านซ้ายซ้ายบน นางฟ้ายังถูกโจมตีเหมือนเดิมเลยนะครับเราไม่สามารถที่จะล่องหนได้แล้วนะครับเพราะใช้หมดแล้ว โอเคนางฟ้าตายลงไปหมดแล้วนะครับขอป้อมป้อม Air Sweeper กับป้อมผู้ก่อนเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับฉะนั้นเราจะเข้า ควีนตาลครับเราจะเข้าเอาเป็นเข้าด้านซ้ายเนาะ ด้านซ้ายแล้วกัน ก็ปล่อยศิลานะครับมีศิลาเลเวลสี่นะครับปล่อยลงไปเลย แล้วก็ปล่อยบอลลูนจรวดลงไปสองครับ ด้านซ้ายปล่อยบอลลูนจรวดไปหมดเลย ปล่อยนักขี่มังกรลงไปนะครับใช้ปูวเดนลงไปนะครับแล้วก็จะปล่อยยาบ้าลงไปตรงกลาง แช่ไปหนึ่งทีนะตรงนี้เลย โอ้บอลลูนตายหมดเลยนะครับอินโทรลงไป <laughs> ยับเยินนะแทบเยินตอนนี้ถือว่าเล่นยากเหมือนกันครับสุดนี้อาจจะต้องปรับเปลี่ยนทหารบางตัวเนาะให้มันเข้าเซตกว่าเดิมนะครับเซตนี้เล่นไปอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่ ก็จะใช้ skill มาลิกโทดานะครับแล้วก็ปล่อยเจลงไปด้านขวาเราใช้ minion ไปที่ตรงนี้เลยไปเอาทองคำก่อนเนาะ โอเคเจของเราจะเข้าไปนะครับขอแช่ไปที่ป้อม เอ็กโบแล้วก็อินซี เจของเราเข้าไปนะครับเราทำการใช้ skill ชิงเลย ไม่ได้เนาะยากเหมือนกันนะพอเจอบ้านแข็งๆนะครับตีไม่เข้าเลยสูตรนี้นี่เป็นสูตรที่ยากเหมือนกันยังไงผู้ชมจะลองเล่นก็ลองเอาไปใช้ดูก่อนเนาะถ้ามันใช้ไม่ดียังไงก็ลองปรับเปลี่ยนทหารหรือเปลี่ยนสูตรดูนะครับและคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีสูตรแนะนำกับการใช้นักขี่มังกรหรือว่าบอลลูนจรวดครับสามารถที่จะคอมเมนต์แนะนำมาได้เลยนะครับถ้าสูตรไหนน่าสนใจแก้วจะหยิบมาทำคลิปให้ผู้ชมได้รับชมกันนะครับเพื่อนๆจะได้เล่นกันเนาะส่วนตอนนี้นะครับแก้วคงต้องไปหาสูตรอื่นเล่นนะครับสูตรนี้ไม่ไหวยากจริงถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้และอยากสนับสนุนแก้วแก้วกล้าสามารถทำได้ง่ายๆเพียงใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเพชรเติมแพ็กเกจเติมบัตรทองคำแก้วจะรับส่วนแบ่งเล็กๆจากทุกการเติมของผู้ชมขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่สนับสนุนแก้วกล้าตลอดมาขอบคุณจากใจจริงแล้วเรามาพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ